โอเคครับ จบไปแล้วนะซาซ่า percussion โซโล่นะครับ ก็เป็นการแสดงแบบ percussion อย่างที่เขาบอกนะฮะจังหวะของแบบซาซ่าอะไรอย่างเงี้ยทางอเมริกาใต้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สิ่งของที่เขาขอมาครับ เป็นกลองของก้ามมูลค่าประมาณ 26,000 บาท ได้หรือไม่ได้อยู่ที่พวกเรานะครับเชิญลงคะแนนครับ
ให้ครับ เพราะว่าชอบคนตีกลองทอมครับท่าเขาเท่ครับ
เป็น percussion ที่สมบูรณ์มากนะครับ แล้วก็ เคยเห็นในโชว์ต่างประเทศที่เนียบๆอย่างนี้นะครับ วันนี้เทียบเท่าต่างประเทศเลยครับ ผมให้ครับ
ให้ครับ เพราะว่าเขาเล่นได้มีจังหวะจะโคนดีครับ
มันเร้าใจวัยดึกให้คึกคักค่ะ ให้ค่ะ
ให้ครับ เพราะว่าเป็นการแสดงที่ตื่นตาตื่นใจครับ บวกกับความตั้งใจของน้องๆทุกคนครับ วันนี้เลยอนุมัติครับ
ความสนุกสนานฝีมือในการแสดงของเขาเนี่ยผมชอบมากนะฮะ หลังจากที่เขาหายไปตั้งหลายปีแล้วกลับมาซักซ้อมดีนะฮะแต่ พูดจริงนะพระเจ้าจะหลับจะนอนนะหนวกหูมากเลย นะ ยังไม่ให้ครับวันนี้
ให้ค่ะ เพราะว่าเป็นโชว์ที่สนุกมากแล้วก็มันมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่โยกหัวนี่ คงไม่ได้ดูโชว์นี้แน่ๆเลยค่ะ ทุกคนมีอารมณ์ตามค่ะ เจ๋งมากค่ะ
ตื่นเต้นเร้าใจสนุกสนานทำให้ผมมีความสุขได้ในปีนี้ครับ ให้
เป็นการ ผสมผสานนะครับ ระหว่างดนตรีสากลล้วนๆเลยนะฮะบนเวทีแห่งนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าเขามีความสามารถนะครับ แล้วก็เป็นทีมเวิร์กที่ดีมากสามัคคีกันมากก็ให้ครับ
ต้องบอกเลยนะคะว่าน้องๆกลุ่มนี้นะคะทำให้ซาร่านะคะ มีอารมณ์เข้ามาในเส้นเลือดเลยนะคะทำให้รู้สึกว่าอยากจะไปร่วมเต้นด้วยนะ เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะ ให้แน่นอนค่ะ ตึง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 
ทั้งหล่อทั้งมันขนาดนี้ให้สิคะ
ให้ค่ะ เพราะพี่เขามีทีมเวิร์คที่ดีมากค่ะ
ให้ค่ะ เพราะว่าพี่แว่นตีได้อารมณ์ค่ะ ให้ค่ะ ให้ค่ะ
ให้ครับ ให้ครับ ให้ค่ะ เพราะว่าเขาตีฟินกันมากเลยค่ะ
ให้ครับ เพราะว่าพี่เขาตีจนไม้จะหักอยู่แล้วครับ
ให้ครับเฟี้ยวมาก พวกพี่เขาเฟี้ยวมากเลย
เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทีม Amper Group ครับนะฮะซาลซ่า percussion solo นะฮะสิ่งของที่ขอมาเป็นกลองของคองก้านะฮะมูลค่า 26,000 บาท ถ้าทำได้เกินกว่า 70 คะแนนนะครับ ได้รับไปแต่ถ้าไม่ถึง
KFC ครับมอบเงินรางวัลให้ 3,000 บาท
และ คะแนนของทีม Amper Group คือ98 คะแนนครับ เขาบอกถ้าติดต่อจะไปโชว์ไปอะไรใดๆ ติดต่อไงฮะ
ติดต่อได้ทางเพจนะครับ
ทางเพจ
นะครับ Amper Group เลยนะครับ
สิ่งของที่ขอมานะฮะเป็นกลองของก้านะครับมูลค่า 26,000 บาทนะครับ ครับเราร่วมรายการกับเรานะครับขอบพระคุณครับ ความสามารถมาโชว์กันในรายการของเราครับนะสนุกสนานกันนะฮะโอเควันนี้ขอบคุณน้องๆนะฮะมาร่วมรายการกับเรานะครับน้องทัพทิมนะฮะน้องโหนนะฮะน้องซาร่าและน้องฟิวครับขอบคุณครับ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี
ขอบคุณครับ พบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับเกมพันหน้าเอื้ออาทรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ